ไม่ได้ทำงานประจำ ทำอาชีพอิสระ เป็นฟรีแลนซ์ เป็นพ่อค้าแม่ค้า จะกู้ซื้อบ้านได้ไหม วันนี้เกดจากเพจคลังบ้านมือสองนะคะ มีความรู้มาแชร์สำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานประจำนะคะ เป็นมนุษย์ฟรีแลนซ์ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอาออนไลน์ต่างๆนะคะ ที่เราไม่ได้ทำงานประจำเนาะ ที่อยากจะกู้ซื้อบ้านนะคะ สามารถทำได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีการเตรียมตัว วางแผนเตรียมตัวที่จะมีบ้านกันเพื่อให้ธนาคารนะคะ เชื่อมั่นในศักยภาพของเราว่าเรามีรายได้ไม่เหมือนกับพนัก พนักงานประจำที่เขามีรายได้ประจำนะคะ เงินเข้ามาทุกเดือนทุกเดือนนะคะ แต่สำหรับอาชีพอิสระอย่างเรานะคะ เราก็มีรายได้เช่นกัน แต่เราจะทำยังไงให้แบงค์นะคะ มีความเชื่อมั่นรายได้ของเรานะคะ ข้อมูลหลักๆที่แบงค์จะนำมาพิจารณาเพื่ออนุมัติสินเชื่อให้เรานะคะหนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ เราซื้อมาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จ่ายออกไปเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ ทำแบบนี้ให้เป็นวินัยทุกวันทุกวันนะคะ พอสิ้นเดือนนะคะ เราก็สรุปยอดว่าได้เท่าไหร่นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ เราทำทุกวันนะคะ รายรับรายจ่ายเนาะ รายรับได้มาเท่าไหร่ให้เรานะคะ เอาเงินเข้าบัญชีด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ได้สัมพันธ์กันนะคะ กับบัญชีที่เราทำนะคะ ถ้าวันนี้เราไม่ไม่สะดวกที่จะดำเนิน เอาเงินเข้าบัญชีทุกวันนะคะ ให้เราทบเข้าไป อย่างเช่น สมมติว่าวันนี้เราขายได้ สองพัน นะคะ แต่ว่าเราไม่สะดวกที่จะ เอาเงินเข้าบัญชีนะคะ ในวันถัดไปเราขายได้อีก สามพัน นะคะ รวมเป็น ห้าพัน แล้วเนาะ เราก็เอาเงินไปเข้าบัญชีนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เราทบยอดให้สัมพันธ์กับบัญชีรายรับรายจ่ายที่เราทำนะคะสองนะคะ เราจะต้องมีวินัยทางการเงินที่ดีนะคะ สำหรับคนที่มีผ่อนรถอยู่นะคะ หรือว่ามีบัตรเครดิตอยู่นะคะ ให้เราผ่อน ให้เราชำระให้เป็นปกตินะคะ อย่าผิดชำระนะคะ ไม่งั้น มันก็จะมีผลต่อการพิจารณาสินเชื่อนะคะ สำหรับคนที่ผ่อนตรงชำระตรงอยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสมากขึ้นนะคะ สำหรับใครที่ มีผิดชำระบ้างนะคะ ผ่อนไม่ตรงนะคะ ให้กลับไปชำระให้เป็นปกติ ให้เป็นปกตินะคะ หรือนะคะ ไปเคลียร์หนี้ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะสามารถยื่นกู้สินเชื่อบ้านได้เช่นกันนะคะ สาม เงินเก็บเงินออมของเรานะคะ อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านนะคะ อย่างเช่นถ้าบ้านที่เรานะคะ จะซื้อราคา หนึ่งล้านบาทนะคะ เราจะต้องนะคะ ออมเงินให้ได้ทุกเดือนนะคะ อย่ารวมไปแล้วก่อนที่เราจะซื้อบ้านจะได้ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน บาทนะคะ เพื่อให้แบงก์เห็นวินัยทางการเงินเราด้วยนะคะ ว่าเรามีความสามารถในการเก็บออม แล้วก็มีเงินที่จะ ผ่อนระยะยาวสำหรับ ชำระให้แบงค์ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะความรู้ ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นอาชีพอิสระฟรีแลนซ์พ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะคะ ที่เราไม่ได้ทำงานประจำเราอยากจะยื่นสินเชื่อบ้านนะคะทักเข้ามาปรึกษาที่เพจคลังบ้านมือสองได้นะคะ แล้วเกดจะช่วยดูแลนะคะ แนะนำให้ว่าจะต้องเตรียมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ